เออ กูเป็นคนทำให้เรนตาย
ตัวอาร์ตี้เนี่ยก็จริงๆแล้วก็จะเป็นเด็กสาวปกติทั่วๆไปที่กำลังเหมือนแบบ เติบโตเป็นสาวสะพรั่งอะไรอย่างนี้ก็จะแบบว่าพออยู่กับเพื่อนๆเยอะๆเนาะเราก็อยากจะเป็นจุดสนใจแล้วก็สมัยนี้นะคะก็แน่นอนว่าโซเชียลก็มีผลมีอิทธิพลกับชีวิตเรามากๆก็ อาร์ตี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ชอบที่จะเป็นจุดสนใจในโลกโซเชียลด้วยตอนแรกๆสนิทกันมากค่ะจะรู้สึกว่าเป็นปาต้องโกะอะผ่านเหตุการณ์อะไรต่างๆมาด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นแบบเป็นเพื่อนสาวคนหนึ่งอะที่ไม่สนิทเลยแบบ ไม่ชอบไม่ชอบคุณครูเลยไม่ว่าจะเป็นครูคนไหนก็ตาม <laughs> ก็คงเป็นเหมือนเด็กหลังห้องทั่วๆไปเนาะมันจะมีความหัวกบฏอยู่เวลาครูแบบสั่งให้ทำเราก็จะรู้สึกว่าแบบ ทำไมต้องทำอะไรอย่างเงี้ยอืมจะมีความแบบตัวแม่ <laughs> ฝากติดตามตัวละครอาร์ตี้ใน Homeroom 29 ตัวประกันด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้อาร์ตี้ด้วยนะคะ ใน TrueID ค่ะ